สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับมาถึงช่วงของเหลาข้าวพันธุ์พืชมังนะครับทางอสมทร้อยสองเมกะเฮิรตซ์นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแปดโมงว่าว่าพันนี้นะครับวันนี้ผมนายบ้านข้านข้าวข้าวมาก่อนนะครับเบาตูยุเบืองลั่งกับน้องนุ่มทรงพลอสมทยุฝ่ายโนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดข้าราชการวันนี้พิเศษนะครับนะวันจันทร์วันนี้พิเศษนะครับวันจันทร์ที่สิบแปดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกอากาศตอนนี้ก็เริ่มลดลงมาบ้างนะอุณหภูมิระลอกไหมนะครับเช้าวันนี้ยี่สิบหกองศาแดดแรงนะครับนะฝนก็คงทิ้งไปแล้วนะครับไม่มีการเตือนเรื่องของฝนมาอีกแล้ววันนี้ที่บอกว่าพิเศษก็คือจะมีงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามธันวาคมจัดกันที่ไหนจัดกันบรรพืชรูปแบบอย่างไรวันนี้เราจะคุยกับท่านรองพ่ออ้อรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองท่านรองอดุลลมงามครับแต่เราจะแล่งภาษากลางกันนะครับนะสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับงานที่ว่ากันไปงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนเป็นอย่างไรครับงานนี้ชื่อมายังไงมันเป็นรูปแบบยังไงครับ
ครับผมในวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสองอ่ามาเชิญชวนพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีเขตอ่าชาวสุราษฎร์ธานีนะครับร่วมชมแล้วก็เชียร์ลูกหลานชาวสุราษฎร์ธานีในการประกวดแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับแล้วก็เชิญพี่น้องชาวสุราษฎร์ร่วมพิธีเปิดงานในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ณ โรงเรียนวัฒนารามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับท่าน
เปิดที่โรงเรียนวัฒนารามคือข้างล่างใช่ไหมฮะที่เป็นเขตพื้นที่นี่อยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกันใช่ไหม
ครับสำนักงานเขตพื้นที่สุราษฎร์ธานีเขตสองเราสำนักงานอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพุนพินนะครับวัฒนารามก็จะอยู่ถัดกันไปครับ
นะฮะ ครับทีนี้งานเนี้ยที่ชื่อว่างานศิลปะหัตถกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงครับมีศิลปะมีหัตถกรรมยังไงคือให้นักเรียนไปทำอะไร
โดยวัตถุประสงค์ของการจัดงานของศิลปหัตถกรรมทั้งนี้ก็เพื่อเป็นเวทีให้นักเรียนนะครับทุกระดับชั้นได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการ
ครับ อืม
ดนตรีนาฏศิลป์ศิลปะ
โอ
เทคโนโลยีกีฬาแล้วก็งานหัตถกรรมที่นักเรียนสามารถที่จะนำสู่งานอาชีพและความเป็นเลิศทางด้านวิชาการอย่างเต็มศักยภาพรวมทั้งความสามารถของคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยครับ
้ อืมนะ ดังนั้นรูปแบบการจัดงานก็คงจะเป็นรูปของนิทรรศการและการประกวดประขันการแข่งขันกันไหมฮะแบบนั้นไหมฮะ
ใช่ครับ จะนักเรียน อ่า ในเขตพื้นที่บริการของ อ่า สำนักงานเขตพื้นที่
มีกี่โรงมีกี่อำเภอครับ
อ่า ครับผม อ่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา Surat2 Channel เขตสองนะครับ มีเขตบริการหรือรับผิดชอบบริการอยู่ทั้งหมด แปด อำเภอนะครับ
อ่าฮะ
มีอำเภอพูนพิน อำเภอท่าฉาง อำเภอไชยา อำเภอท่าชนะ อำเภอพนม
ครับ
อำเภอบ้านตาขุน อำเภอวิภาวดี แล้วก็ อ่า อ่า สำนักงานเขตตั้งอยู่ที่อำเภอพูนพินครับ
ก็พุนพินด้วยนะครับนะครับแปดอำเภอนะครับ
แปดอำเภอครับ
แปดอำเภอมีกี่โรงเรียนนะครับทั้งหมดประถมศึกษา
อ่า โรงเรียนประถมศึกษาในเขตของเรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โรงเรียนครับ
ร้อยเจ็ดสิบแปดโรงเรียนนี่คือจะมาร่วมงานนี้หมดเลย
เราจะให้โอกาสนักเรียนทุกโรงเรียนนะครับ
อืม
เพื่อแสดงความสามารถ ซึ่งจะเป็นเวทีเราเปิดโอกาสให้ทุกโรงเรียนนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยครับ ทุกโรงเรียนครับ
โอ้ ครับผมก็ถือว่าเป็นงานในเขตตรงนั้นอยู่โดยปัจจุบันนี้ Surat2 มีประถมศึกษากี่กี่เขตนะฮะ
อ่า Surat2 เรามีเขตประถมศึกษาอยู่ทั้งหมด สาม เขตนะครับ เขตหนึ่ง
เข อ่า
จะอยู่ที่ในเมืองนะครับ
ครับ
เขตสองก็สำนักงานเขตอยู่ที่พูนพิน สำหรับเขตสามจะอยู่ที่เวียงสะครับท่าน
ครับ ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นโซนเขตหนึ่งก็อยู่ในนั้นแต่ว่าก็มีการจัดแบบลักษณะแบบนี้ไหมฮะ
มี มีเหมือนกันครับ
หรือว่าวันเวลาตรงกันไหม
ไม่ตรงกันครับเรา
ไม่ตรงนะครับอ่าแต่ว่าหมายถึงว่าคือผมก็ได้ยินงานศิลปะหัตถกรรมเนี่ยก็มีการจัดการอะไรกันไปแต่ว่าไม่ตรงกันเอาเป็นว่าเขตสองเนี่ยยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนี้แล้วก็จะมีพิธีเปิดอ่าวันที่ยี่สิบสอง
ใช่ครับ
ที่โรงเรียนวัฒนาราม
ครับผม
เปิดนี้จะเริ่มกันยังไงมีอะไรบ้างครับในวันเปิด
อ่า พิธีเปิดเราจะเริ่มตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไป อ่า แขกผู้มีเกียรติก็จะร่วมเข้าร่วม อ่า ลงทะเบียนที่โรงเรียนวัฒนาราม ก็จะมีการ
ครับ
อ่า แสดงผลงานที่เรานำผลงานนักเรียนมาจัดนิทรรศการโชว์ด้วยในสิ่งที่
อืม
อ่า บ่งบอกถึงความรู้ความสามารถของนักเรียน
ครับ
ในเขตพื้นที่ของเรานะครับ แล้วก็มีการ
ครับ
อ่า ประเพณีวัฒนธรรมที่จะร่วมแสดงบนเวทีนะครับก็
อืม
อ่า หลายๆอย่างที่นักเรียนจะได้แสดงความสามารถบนเวทีในครั้งนี้ครับ
อืมก็มีทั้งดนตรีหัตถกรรมศิลปะที่นักเรียนระดับประถมศึกษาเนี่ยนะครับนะก็จะมาแสดงมีมีอะไรที่แพรมๆเด่นๆที่อยากจะให้ประชาชนไปดูมั่งพี่น้อง
อ่า ก็จะเป็นเรื่อง
ผู้ปกครอง
ครับ ก็เรียนเชิญ อ่า ท่านพี่น้องชาว Surat2 นะครับ ไปดูความสามารถของนักเรียน อ่าอยู่บนเวทีก็จะเป็นหนึ่ง
ฮะ
ก็จะเป็นเรื่องของ ถ้าจะเป็นเรื่องของศิลปะ
อืม
ดนตรีก็จะเป็นมีการประกวด อ่าประขันในการขับร้องเพลงแล้วก็วัฒนธรรม
อืม ครับ
อ่า ในพื้นบ้าน อ่า ภาคใต้ของเราก็จะมีการนำเสนอในสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์
อืม
เป็นอัตลักษณ์ของ อ่า ภาคใต้เราด้วย แล้วก็จะมีการ
อืม
อ่า แข่งขันในรูปแบบหลายๆอย่าง ซึ่งสนามการแข่งขัน อ่า ในครั้งนี้ปีนี้เราแบ่งสนามการแข่งขันออกเป็น
ฮะ
สิบสอง สนามนะครับ
สนามการแข่งขัน สนามการแข่งขันเพราะว่าเราจะต้องมีสถาสถานที่ที่มันแยกออกไปใช่ไหมฮะมีตรงไหนบ้างครับ
อ่าใช่ครับสถานสถานที่แข่งขันเราจะเรียกว่าสนามการแข่งขัน
ครับ
ซึ่งอ่าในกิจกรรมที่เราทำการแข่งขันครั้งนี้เราจะแยกไปตามกลุ่มสาระนะครับกลุ่มสาระอ่าอย่างอ่านักบินน้อยสปทอันนี้จะเป็นการแข่งขันทำเครื่องร่อนของนักเรียนระดับประถมศึกษา
อ่าครับผม ครับ ครับ
ในสนามนี้เราจะไปใช้ขอความอนุเคราะห์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับที่
ก็ที่สุราษฎร์ที่ที่เนี่ยนะบ้านดอนเนี่ยที่อำเภอเมืองนะครับผมอ่า
ใช่ครับ อ่าที่ในอำเภอเมืองนี้เราจะใช้สองสนามก็คือที่อ่ามหาวิทยาลัยราชภัฏ
ราชภัฏด้วยครับผม
ใช่ครับแล้วก็ที่อ่ามอด้วยนะครับอันนี้เป็นสนามที่อยู่ในเมืองอาพี่น้องชาวสุราษฎร์ใกล้เคียงก็สามารถร่วมชมร่วมเชียร์ได้นะครับในสนามนี้
อืม ก็ไปดูก็ไปชมได้นะครับครับผม ครับ
นะครับภาษาต่างประเทศเราก็จะแยกไปตรงที่โรงเรียนวัดบางพลานะครับ
อ่า
อ่าสนามวิทยาศาสตร์นั้นเราจะแข่งขันที่โรงเรียนวัดหัวเตยนะครับ
อืม
สุขศึกษาพละศึกษารวมทั้งระดับปฐมวัย
ครับ
จะแข่งที่โรงเรียนพุนพินนะครับ
ครับ
คณิตศาสตร์นั้นสนามแข่งขันคือโรงเรียนวัดห้วยกรวดนะครับ
อืม
สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั้นเราจะแข่งที่โรงเรียนบ้านยางงามนะครับแล้วก็ศิลปะทัศนทัศนศิลป์แล้วก็เรียนรวมด้วยนะครับเรียนรวมหมายถึงว่านักเรียนเด็กพิเศษของเรานะครับเราก็จะแข่งที่
ครับ อืม ครับ
วัดเขาศรีวิชัยนะครับทีนี้ศูนย์การแข่งขันในเมืองหลักก็คือ
ฮะ
วัดตนนารามนั้น
อืม
จะมีทั้งแข่งขันภาษาไทย
ครับ
นะครับซึ่ง มีภาษาไทยทั้งเรียนรวมด้วยนาฏศิลป์ศิลปะด้วย
อืม
แล้วก็การงานอาชีพด้วยเราแข่งที่วัดตนนารามนะครับ
ครับ
หุ่นยนต์นั้นเราแข่งที่สสปปสำนักงานสุราษฎร์ธานีเขตสองนะครับเราจะแข่งที่นั่นนะครับคอมพิวเตอร์
อ่า ครับผม
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี้สนามที่เราทำการแข่งขันเราจะมาแข่งแข่งขันที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับศิลปะแข่งที่โรงเรียนบ้านนาใหญ่นะครับแล้วก็ร้องเพลง
ครับ อืม
อ่าแล้วก็ทำการแข่งขัน ที่เป็นจุดศูนย์กลางก็คือที่โรงเรียนวัฒนนารามนะครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนซึ่งจะเป็นเรื่องของลูกเสือนะครับเราจะไปแข่งที่ค่ายลูกเสือสุวรรณภพครับ
ครับ อืมครับก็ถือว่ามีสนามแข่งถึงเอ่อกิจกรรมการแข่งขันถึงสิบหกสนามนะครับสิบหกสนามที่กระจายไปแต่ว่าวันเปิดเนี่ยเปิดวันที่ยี่สิบสองแต่ว่าการแข่งขันก็เริ่มตั้งแต่ยี่สิบเอ็ด
ครับผม
ยี่สิบเอ็ดก็คือวันพฤหัสนี้นะครับวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็แข่งไปเปิดยี่สิบสองเป็นวันศุกร์ไปจนถึงยี่สิบสามก็ตัดสินนะครับนะทีนี้คนก็สามารถจะไปดูแต่ส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็ไปเชียร์ลูกหลานอยู่ในจุดต่างๆอยู่แล้วนะครับผู้ที่ร่วมงานอันนี้นะครับ คิดว่า กี่คนได้ฮะถ้าถ้าดูแล้ว จากแปดอำเภอเนี่ยถ้าประเมินไว้เลยเนี่ย
กิจกรรมเราเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกอำเภอในแปดอำเภอเราเข้าร่วมกิจกรรม
อืม
กิจกรรมทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบสี่กิจกรรมนะครับ
อืม ครับ
สาระการเรียนรู้ยี่สิบกิจกรรมตอนนี้นักเรียนที่สมัครเข้าร่วมแข่งขันเราจะสมัครในระบบนะครับ
โอ้ ครับ
ตอนนี้มีนักเรียนที่สมัครเข้าร่วมแข่งขันเรา แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดคนนะครับที่เราลงทะเบียนในระบบนะครับ
โอ้โหนะครับ ครับผม
มีผู้ฝึกสอนซึ่งเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำโรงเรียน
ครับ
หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน
นี่ครับ
นะครับ มีคณะกรรมการ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คนนะครับซึ่งในการเราเปิดโอกาสให้นักเรียนในแปดอำเภอของเรานี่
ครับ ครับ
มีเวทีเพื่อแสดงความสามารถ
อืม
ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละโรงเรียนแล้วเราก็ให้สมัคร มาในระบบนะครับนี่เป็นระบบที่
อ่าสมัครมาในระบบนะฮะไม่ไม่ได้
ครับสมัครมาในระบบ
อะไรขึ้นมาคือเราก็ไม่รู้ว่าเด็กคนไหนยังไงคือเปิดโอกาสให้เด็กเขาสมัครเองเลย
การรับสมัครเราจะสมัครในระบบโดยที่
อืม
ความพร้อมของแต่ละโรงเรียนในการที่จะเข้าแข่งขันในกิจกรรมนั้นๆนะครับ
ครับ
คุณครูและก็นักเรียนก็จะ คุยกันปรึกษากันว่าเรามีความพร้อมในกิจกรรมไหนก็
อ่าฮะ ครับ
สมัครในระบบเข้ามาครับ
ครับผมอันนี้เราจะนำไปสู่อะไรเห็นมีภายใต้คำฝันเนี่ยนะฮะเราจะนำไปสู่อะไรครับ การจัดกิจกรรมเนี่ย
ในปีนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสองนะครับซึ่งก็นำโดยท่านดรสุชาดาลิ้มสวัสดิ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
อืม ครับ
สุราษฎร์ธานีเขตสองได้จัดมหกรรมแข่งขันทักษะ ศิลปหัตถกรรมนักเรียนภายใต้คำขวัญที่ว่า วิชาการก้าวนำหัตถกรรมก้าวหน้า
อืม
Surat2 พัฒนาภูมิปัญญาสู่สากลนะครับแต่ละวรรคก็มีความหมาย
อ่า ครับครับ
นะครับวิชาการก้าวนำก็คือเราจะเน้นวิชาการเรื่องของ
ครับ
คนดีเด็กดีวิชาการก้าวหน้าหัตถกรรมหัตถกรรมก้าวหน้าก็คือสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่จะนำไปเชื่อมโยงเพื่อที่จะนำไปสู่
ครับ ฮะ
อนาคตได้สำหรับนักเรียนครับเป็นเวทีแสดงความสามารถของ
ครับผม อืม
นักเรียน
ครับ
อีกเวทีหนึ่งครับ
สุราษฎร์พัฒนานำไปสู่ภูมิปัญญาจากภูมิปัญญาสู่สากลอันนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์จากเด็กนักเรียนเอาละครับให้ท่านลองได้สรุปอีกครั้งเชิญชวนประชาชนครับ
ครับก็ วันนี้เราก็มาเชิญชวนนะครับ ชาวสุราษฎร์ธานีทุกท่านนะครับ ร่วมชมแล้วก็เชียร์ลูกหลานชาวสุราษฎร์ธานีเขตสองนะครับในงานในการประกวดแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับแล้วก็ ร่วม พิธีเปิด
ครับ
ด้วยในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ณ โรงเรียนวัฒนดาวัฒนนาราม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี และผู้ปกครองท่านไหนที่อยู่ใกล้เคียงสนามไหนที่ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจลูกหลานก็เรียนเชิญครับ
ครับผมนะ ก็อย่างไรก็คงจะบ่าวตู้นะครับ ก็คงจะตามไปถ่ายทอดสดไปเก็บภาพมาให้ดูต่อไป วันนี้ต้องขอบคุณท่านรองอดุลลมงามนะครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองสุราษฎร์ธานีนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็นะครับนะ ก็กลับมาสู่ภาษาใต้บ้าน